จ็บดวงใจลาเพราะคนใจร้าย
มาทำอะไรคะวันนี้
มาตัดผมครับผม
เชิญนั่งเลยค่ะกราบสวัสดีค่ะคือ
ได้ครับผม สวัสดีครับ พี่ดำนะครับ
แล้วพี่ดำรู้จักหนูไหมคะ แล้วพี่ดำรู้จักพี่หญิงลีไหมคะ
<laughs>
รู้จักไหมคะ พี่ดำเด็ดไหม
ผมเด็ดครับ
โอ้ เต็ม 10
ไป 10เลยครับผม ผมชอบมีเซ็กครับ
โอ้
ผมเซ็กจัดครับ
ฮัลโหลเมาอีตายโห้งอยู่แล้วนะต่อใดลูกค้าจะมาสักที่เนี้ย จะพัวมันแล้วนี้เมาอีตาย
เจ็บดวงใจลาเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราและเสียจนแหลกรานโอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องร้าวรานเพราะมีมารผจญหมดปัญญาเพราะว่าผม
ตายแล้วมาทำอะไรคะวันนี้
มาตัดผมครับผม
อุ้ยตัดผมหนูตัดผมผู้ชายไม่เป็นค่ะพี่เซ็ตผมได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้เลยค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ กราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือ
ผมชื่อพี่ดำครับ เปิดร้านปลาเผานะครับ รัตภูมิสงขลาครับผม
วัดสงขลา คนบ้านเดียวกันแหละ
ครับผม
ฮาโร่คนบ้านเดียวกันน้องนะแข่ๆกันนะสงขลาตานี่น้องพี่ดำแล้วคือแบบหนูอะเคยเห็นพี่ในโลกโซเชียลแบบ TikTok เป็นคนดังใน TikTok ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมเล่น TikTok อยู่ครับ
แล้วพี่ดำรู้จักหนูไหมคะ <laughs> แล้วพี่ดำรู้จักพี่หญิงลีไหมคะ <laughs> รู้จักไหมคะแม่หญิงลี <laughs> รู้จักไหมคะแม่หญิงลี
ว่าอะไร
หญิงลีอ่ะหญิงลีรู้จักไหม
รู้จักนักร้องครับ
โอเค พี่ดำเอาทรงอะไรอะคะวันนี้
เซตให้ผมเลยแล้วแต่ช่างเลยครับ
โอเคพี่ดำนี่คือจริงๆเลยนะโดยส่วนตัวแล้วว่าน้องทิพย์หรือว่าลินดาเคยเห็นพี่ดำใน TikTok เอ่ยพี่ดำออกมาเต้นเต้นเต้นแต่พี่ดำไม่พูดนี่คืออะไรก่อนหนูงงมาก
ผมชอบเต้นแล้วผมไม่ค่อยร้องเพลงถ้าบทที่ว่าผมเต้นกับร้องเพลงผมก็ร้องไปพร้อมกันเวลาเต้นผมก็เต้นเลย
แต่ส่วนมากก็คือใน TikTok อ่ะจะไม่ค่อยเห็นพี่ดำพูดพี่ดำจะออกมาแล้วก็
เต้น
เก๊กท่าหล่อๆพร้อมกับแคปชั่นทอมโสดเจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายแบบนี้ใช่ไหมแบบ
เจ็บดวงใจลาเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราและเสียจนแหลกราน
ใช่ครับใช่
แบบ feel แบบออกมาเท่มากนี่คือจุดเริ่มต้นของพี่ดำทำไมต้องแบบมาถ่าย TikTok ทำไมต้องแค่เต้นแต่ว่าไม่พูดเลย
ก็ก่อนไปขายปลาเผานี่ของผมจะทุกคลิปเลยผมจะแบบนี้ก่อนผมจะทำงานคือผมจะลง TikTok ก่อนบางทีแคปชั่นผมมันจะเดินแล้วก็จะโพสต์ช่วงแรกๆอ่ะร้านดำปลาเผารัตภูมิครับผมจะเต้นแล้วก็ผมโพสต์ร้านแบบนี้คือจุดขายของผม
แล้วขายดีไหมคะ
ก็ขายดีครับ
เห็นว่าพี่ดำเคยเปิดอะไรนะร้านหมูกระทะใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเปิดร้านหาดใหญ่หมูกระทะอยู่ที่หาดใหญ่นะครับครับ
แล้วทำไมถึงแบบอยู่ดีๆปุ๊บอะทีแรกเปิดร้านหมูกระทะแล้วก็มาเปิดร้านปลาเผาเพราะอะไรก่อน
คือผมเจอวิกฤตครับผมโรคระบาดโควิดครับ
วิกฤตคือ อ๋อโควิดที่ 19แล้วหนูถามพี่ดำหน่อยสิพี่ดำคะ
ใช่ครับ ครับผม
หนูสวยไหมคะ
สวยครับ <laughs>
ขอกอดหน่อยได้ไหมอะ
ได้ครับผม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
แล้วทุกวันนี้แบบมีแบบ สาวๆอะไรแบบ DM หรือว่าติดต่อมาบ้างไหมคะ
มีใน TikTok ครับผมแต่ว่าคือผมไม่มีเวลาได้ตอบแชทบางครั้งอะนะช่วงว่างๆผมก็ไปตอบบางคอมเมนต์ครับผม
อยากรู้อันนี้อ่ะพี่ดำทำไมใช้ชื่อกางเกงกางเกงอ่ะ
อ๋อพี่ดำเปิดร้านกางเกงอยู่ครับเมื่อก่อนมีแบรนด์ตัวเองนะครับ
อ๋อ เปิดร้านกางเกงเหรอ
ใช่ครับตอนที่ว่าผมก็มีเมียมา4 คนแล้วนะ
โอ้ โอ้ยตายแล้วพี่ดำขอเป็นคนที่ห้าได้ไหมคะ
คือมี
อ่ะ
ไม่ใช่ว่า4 คนทีเดียวนะทีละคนครับ
อ๋อทีละคน
ชอบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่สมัยเรียนม.ครับ
อ๋อตั้งแต่สมัยเรียนมเลย
ใช่ครับผม
มีไหมผู้ชายมาจีบ
ไม่ผมไม่ยุ่งใครนะผมอยู่ในกรอบคนบ้านๆเลย
สมัยก่อนไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เนาะ
ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวนี้ปล่อยเลย
ใช่ ก็คือเดี๋ยวนี้มันมีโลกโซเชียลไง
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเวลาเราไปเจอแบบผู้ชายแล้วผู้หญิงไปเจอกันที่ไหนงานวัดก็คือไปเที่ยวใช่
ใช่ ผมชอบเต้นงานวัดเมื่อก่อนมีงานตรงไหนชอบมาโดลาอะไรผมจะไป
อ๋อ แล้ววงเวียนคก
ชอบ ใช่ครับ
ดอกพักบุง ดอกพักบุงสาวชาวโท กูอานุบาล
แต่ดูใน TikTok นะพี่ดำเป็นคนหนึ่งที่แต่งตัวเท่มากไม่ว่าจะรองเท้าชุดการแต่งกายคือแบบป้าแต่งตัวเท่มากแล้วตอนนี้เปิดไหมเปิดประตูใจให้ตัวเองไหม
เปิดครับผม
มองกล้องเลยพี่ดำฝากถึงผู้หญิงทั่วประเทศไทยนี้ว่า
สวัสดีครับพี่ดำนะครับผมก็อยากเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับคิดดีทำดีแล้วก็ซื่อสัตย์นะครับผมเงินทองไม่สำคัญครับผม
คือว่ารูปร่างหน้าตาก็คือไม่เกี่ยวไม่เกี่ยงแล้วอายุล่ะพี่ดำ
ใช่ครับ อายุอะครับก็แก่กว่าผมได้สัก2-3 ปีอ่อนกว่าผมได้ครับ ให้ขยันครับผมอย่าขี้เกียจ
อ๋อ
กระเทยเปิดร้านทำผมได้ไหม
ได้ครับ
ไว้พี่ดำหนูเอาตรงๆนะพี่
<laughs>
ดำเคยเห็นกระเทยแบบสวยๆเหมือนหนูมั้งไหมก็แถวใต้แถวสงขลากระเทยสวยๆมากๆเลย
เห็นครับ มีครับ
แล้วเคยไหมแบบ feel แบบอุ้ยเห็นกระเทยสวยๆแบบหนูอยากจีบอยากอะไรประมาณนี้ค่ะ
ผมเห็นแล้วผมรู้สึกชอบแต่ว่าผมไม่จีบครับ
เพราะเหตุผล
ผมชอบผู้หญิงครับ
หนูก็เป็นผู้หญิงนะพี่ดำนะ
ไม่ใช่
แล้วคืออะไรก่อนอะไรก่อนอะไรก่อน
คือกระเทยก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันแต่ว่าคือผมชอบผู้หญิงอ่ะ
แต่พี่ดำหนูแปลงเพศแล้วว่า
ไม่อ่ะผมไม่ชอบผมชอบผู้หญิง
เซ็กกับความรักอะ
อ่ะครับผมถามได้เลย
แฟนไม่มีอะไรกับเราเลยเราก็รู้สึกเบื่อหรือว่าแฟนทำให้เราแบบไม่โอเคอะไรแบบนี้เกี่ยวไหมแบบเซ็กกับความรัก
เกี่ยวครับ100%เลยคือถ้ามันไม่คีกันมันอยู่กันไม่ได้ครับ
ใช่ไหมล่ะเนาะ
ใช่ครับเรื่องบนเตียงสำคัญมากครับ
เรื่องเด็ดไหมพี่ดำเด็ดไหม
ผมเด็ดครับ
โอ้ เต็ม10ให้คะแนนเลย
10เลยครับผม
โอ้
ผมชอบมีเซ็กครับ
โอ้ คือแบบ เสียดายมากเลยนะพี่ดำต้องบินกลับในวันนี้เลยที่จริงนะพี่ดำนะเราได้ไป3ขวดจบๆพร้อมกันนะโอ้ยเสียดายอ่ะเต็ม10อะเยนเต็ม10คำว่าเต็ม10อ่ะเรื่องราวดีๆเวอร์
ใช่ครับ
ความถี่อะอยากรู้ความถี่พี่ดำสมมติ
ทุกวันได้ครับ
ต้องทุกวันเลยเหรอ
ฮะ
ถ้ามีเวลาถ้าผมไม่ทำงานก็หลายรอบครับ
ก็คือต้องทุกวัน
ใช่ครับผมเซ็กจัดครับ
มีแบบเราเคยไปเอาดอไหมพี่ดำเคยไหมแปลกสุดคือที่ไหน
อะไร
เอาจริงๆนะแปลกสุด เอาแปลกสุดแปลกสุด
โอ้ยโอ้ย น้องเล่าก่อน
อ้าวแล้วก่อน แปลกสุดของพี่คือข้างถนน
ไอ้ยา
ข้างถนนเลย ข้างถนนและมีแบบรถสัญจรไปมาจริงๆมันตื่นเต้นมากกลัวเขาจะจอดดูจริงๆนี่แบบนี้เลยนะอ่ะของพี่ดำบ้างอ่ะแปลกสุด
ผมก็แบบนั้นในรถ
ว้า อ๋อ ไม่ใช่พี่ดำของหนูคือแบบนี้หนูจอดรถแล้วก็หนูจะมีเสื่อผืนหนึ่งหนูเตรียมอย่างดีเลยนะมีน้ำขวดหนึ่งแล้วก็มีทิชชู่นะหนูก็จอดรถปุ๊บข้างถนนเลย
ไม่
รถก็สัญจรไปมานะพี่ดำนะแล้วก็หนูก็บรรเลงกันเลยคือของพี่ดำก็แบบหนูเลยเหรอ
ของผมในรถครับ
อ๋อ ก็ยังดีกว่าแต่ของพี่คือข้างถนนรถสัญจรไปมาเลยมันคือเรื่องราวดีๆ
แต่ว่าถ้าเต็มสิบนี่หมายถึงว่าการนอนครับผม
อ๋อคือลีลาท่าทาง
ใช่ครับ
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ในการแบบเล้าลม
นานครับผ
ชั่วโมงหรือเปล่าครับ
มตั้งแต่หัวลงเท้าเลยครับ
โอ้ย
แต่ว่าการที่ผมมีเซ็กจัดนี่นะกับคนที่ผมรักแค่นั้นครับผม
อ่ะ อุ้ยดีนะมันคือเรื่องราวดีๆนะแบบเรามีเซ็กเฉพาะแบบคนเป็นแฟนกันมันคือเรื่องที่ดีนะ
แล้วแฟนเราจัดได้ไหม
เป็นไม่ค่อยมีอารมณ์ครับผม
เพราะอะไรทำไมแฟนถึงไม่มีอารมณ์พี่ดำงงมากมันต้องมีสิแบบพี่ดำบอกว่าจากหัวจรดเท้าแบบนี้มันต้องแบบมันต้องมีอะไรที่เขาแบบไม่โอเคอ่ะ
คือแฟนผมนี่เขาไม่รู้เป็นอะไรต้องดูหนังเอ็กอะแฟน
หนังเอ็กก็คือหนังโป๊ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าผมมันไม่ต้องดูผมคือกระตุ้นแป๊บเดียวคือได้จูบผมมีอารมณ์เลย
อ๋อ แต่ อ๋อแต่คือเขาอะต้องเข้าแฟนต้องเข้าหนังโป๊ก่อน
ใช่ครับ ใช่ใช่
คนเราอะมันอยู่ด้วยกันทุกวันนะ บางทีมันก็ต้องแบบอะไรใหม่ๆบ้างมันแบบ เราไปมีเซ็กกับเขาในห้องทุกวันน่ะมันก็เบื่อ
ไม่ได้
มันต้องมีอะไรที่มันตื่นเต้นนิดนึงไม่อยากให้พี่ดำแบบคิดถึงมุมที่แบบว่าแฟนต้องดูหนังโป๊ก่อนหรือว่าดูหนังโป๊ไปด้วยแล้วก็มีเซ็กนะมันคือแบบความเร้าใจหรือว่าความตื่นเต้นหรือว่าความแปลกใหม่เพราะเราบางทีอะความเบื่อหน่ายไง นะถามว่าบางทีเขาอาจจะรักเราแต่ด้วยความที่ว่าความตื่นเต้นนู่นนี่นั่นนะพี่ดำไม่ต้องคิดเยอะนะ โอ้ยพี่ดำหล่อเลยนะเนี่ยหล่อเลยพี่ดำ ฮาโรยนะสาวๆต้องมาจีบเต็มแน่นะพี่ดำแต่ว่านะพี่ดำมารายการหนูนะยังไงก็แล้วแต่หนูลงมือทำแล้วนะพี่ดำต้องเสียค่าทำผมนะคะ300เสียนะ
ครับ
เสียไหม เสียไหม แบบนี้ก็แล้วกันพี่ดำหนูไม่คิดตังค์ ให้พี่ดำสอนท่าเต้นหน่อย อยากเต้นเป็นเหมือนพี่ดำมากเลยอะถ้าแบบ
ได้
ผู้ชายบอยๆอะไรแบบเนี้ย
ได้เดี๋ยวผมสอนให้
อ่ะมาเลย
โยกโยกโยกเอวหน่อยแล้วหัวไหลไปเลยไอ้นวลไปเลย
ใจลาเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราและเสียจนแหลกรานโอ้ความรัก
<laughs>
นั่นแหละได้แล้วอัน
ได้ไหม
หัวไหลก็โยกเลย
โอเคนะคะวันนี้นะคะสำหรับ EP นี้นะคะหญิงนะ นะ ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะEP หน้านะคะ ร้านเสริมสวย ลินดา เมญ่าซาลอนในตำนาน นะจะมีลูกค้าคนพิเศษคือใครนะคะโอเควันนี้พี่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
คุณแม่ครับผมจน10 หมื่นผมเหลือทนละไม่ขอดิ้นรนให้ผมขายลูกกิน
เหงื่อจะร้อนเลย
จากลาแล้ว
เร็วๆแม่
เดี๋ยวไปนั่งแป๊บหนึ่งกูเซ็ตทรงอยู่
เซ็ตส่งอะไรแม่มาเร็วๆ
เพราะเกษากูต้องเรียบทุกเส้นเลย
แน่นอนแม่
ต้องหนีบทีละช่อเล็กๆอย่าลืม
มาเร็วๆอย่าพูดมากอยู่รำคาญเร็วๆแม่